โปรดกดไลค์เพื่อให้กำลังใจ กด Subscribe เพื่อติดตาม กดรูประฆังเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะวันนี้เป็นวันที่สามของสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆยังเรียนรู้ในหน่วยโรงเรียนแสนรักค่ะวันนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องสถานที่ต่างๆในโรงเรียนเด็กๆทำกิจกรรมต่างๆในที่ใดบ้างนะคะเด็กๆนะแต่ก่อนเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนแม่ติ๊กมาชวนเด็กๆฝึกสติก่อนกับเพลงดังดอกไม้บานค่ะพร้อมแล้วไปกับแม่ติ๊กเลยนะลูกนะลมหายใจเข้า ลมหายใจออกดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้างดังสายน้ำฉ่ำเย็น ดังหน้าผาอากาศอันบางเบา หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ เด็กๆพร้อมไหมยังคะถ้าพร้อมแล้วตามแม่ติ๊กมาเลยค่ะเด็กๆจ๋าสถานที่ต่างๆในโรงเรียนเรามีหลากหลายสถานที่นะลูกนะเด็กๆจะทำกิจกรรมอะไรตามแม่ติ๊กมาเลยค่ะจากภาพนี้นะลูกนะเป็นของอะไรลูก เรียนหนังสือเด็กๆเรียนหนังสือต้องที่ไหนลูกก็ต้องที่ห้องเรียนถูกต้องเลยค่ะห้องเรียนของเรานะลูกนะเด็กๆต้องยังไงก็ต้องตั้งใจนะลูกนะเราเรียนหนังสือนะคะมีส่วนร่วมในการถามตอบแสดงความคิดเห็นในกิจกรรมที่ครูจัดให้นะคะคนเก่งใช้โต๊ะและเก้าอี้อย่างถูกวิธีค่ะต่อไปเป็นภาพอะไรลูกต่อไปเป็นเรื่องของ รับประทานอาหารค่ะเด็กๆรับประทานอาหารที่ไหนลูกถูกต้องค่ะก็ต้องโรงอาหารของเราอยู่แล้วนะลูกนะเด็กๆเวลาจะรับอาหารก็ต้องเข้าแถวนะคะรอคอยตามคิวก่อนและหลังนะลูกนะขณะที่เรารับอาหารจากแม่บ้านนะคะหรือพี่เลี้ยงเราก็ต้องไงลูกผู้ชายก็ต้องขอบคุณครับผู้หญิงก็ต้องขอบคุณค่ะ นั่งรับประทานอาหารให้เรียบร้อยไม่เล่นไม่คุยบนโต๊ะอาหารนะลูกนะระวังเศษอาหารนะคะไม่ทิ้งเศษอาหารลงบนโต๊ะและพื้นนะลูกนะเมื่อทานเสร็จก็ต้องอะไรลูกเก็บภาชนะในการรับประทานอาหารจานช้อนชามใส่ภาชนะที่แม่บ้านได้เตรียมมาให้นะคะ ต่อไปเป็นอะไรลูกภาพอะไร การล้างมือค่ะเด็กๆเด็กๆล้างมือและปัสสาวะที่ห้องใดคะ ก็ต้องห้องน้ำถูกต้องค่ะ เมื่อเด็กๆนะลูกนะปัสสาวะเสร็จก็ต้องล้างมือให้สะอาดแต่งกายให้เรียบร้อยด้วยตัวเองค่ะ สถานที่ต่อไปคืออะไรลูกว้าวเด็กๆเล่นกันเล่นสนามที่ไหนลูก ถูกต้องค่ะก็ต้องสนามเด็กเล่นนะลูกนะเด็กๆจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงที่คุณครูและเพื่อนๆทำร่วมกับนะคะ รู้จักการรอคอยลำดับก่อนและหลังลูกค่ะแบ่งปันเอื้อเฟื้อของเล่นของเพื่อนเราด้วยนะคะเล่นของเล่นสนามเด็กเล่นเครื่องเล่นต่างๆให้ถูกวิธีด้วยค่ะเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้นะลูกนะเป็นไงบ้างคะเด็กๆจ๋าเด็กๆได้รู้แล้วใช่ไหมว่าที่โรงเรียนของเรานะลูกนะอนุบาลพระตรีลงยามีสถานที่มากมายกิจกรรมมากมายให้เด็กๆได้ทำกันรอให้เรียนเปิดนะลูกนะเปิดเทอมเมติ๊กจะพาสำรวจให้ครบทุกอย่างในโรงเรียนของเราเลยนะคะแต่ก่อนวันนี้นะเมติ๊กขอให้เด็กๆมาทบทวนนะลูกนะการล้างมือให้สะอาดกับขนมเจ็ดชนิดใครจำได้มีไหมคะขนมเจ็ดชนิดมีอะไรบ้างตามเมติ๊กมาเลยค่ะขนมอะไรลูก ถั่วแปบขนมชั้นอะไรคะ อะไรลูกใส่ไส้ ซาลาเปา ทองม้วน ทองหยิบแล้วก็ขนมโดนัทเราเอาขนมไปใส่เนื้อเพลงเพลงล้างมือเลยค่ะยังจำได้ไหมเอ่ยแต่ไม่ได้ทบทวนกับแม่ติ๊กเลยค่ะหนึ่งสองสามก่อนกินอาหารเราต้องล้างมือเล่นมาเปื้อนเปื้อก็ต้องล้างมือ กลับจากห้องน้ำเราต้องล้างมือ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 ให้สะอาดเอ่ยเป็นไงคะเด็กๆอย่าลืมลูกล้างมือบ่อยๆนะคะใช้เจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือของเรานะลูกนะเพื่อปลอดภัยจากโควิดค่ะโอเควันนี้อย่าลืมนะคะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะแม่ติ๊กไปก่อนสวัสดีค่ะ